น้องโคเพิ่งจะสระผมเสร็จนะคะ ดูความเป็นรอนของผม สวยงามมาก อันนี้แม่ตัดผมให้น้องเองนะคะ เพราะว่าน้องยังเด็กอยู่ สาก็เลยไม่ได้พาไปร้านตัดผมนะคะ อีกอย่างหนึ่งมันแพงด้วยแหละ แล้วก็ไม่จำเป็นอะสาว่า วันนี้สิ่งที่สาใช้กับโคนะคะ ก็จะมีแค่ตัว Leave-In Conditioner ตัวนี้เดี๋ยวเอาให้ดูนะคะ สาใช้ตัว Leave-In Conditioner ตัวนี้ของ Let's Be Curly นะคะ สาก็ใช้กับลูกชายของสาน้องโคนี่อายุ 2 ปีนะคะ สาใช้มาตั้งแต่ยังไม่ 2 ขวบอะตั้งแต่เท่าไหร่ขวบครึ่งสาก็ใช้แล้วเนาะ นี่แล้วผมน้องก็เป็นแบบนี้ เห็นไหมคะ มันจะช่วยลดอาการฟูได้ดีเลย อันนี้คือผมแห้งแล้วนะคะ สาใช้ไดร์เป่าผม คุณแม่ท่านไหนที่มีลูกผมหยิกนะคะ แล้วก็มีปัญหาคือผมหยิกพันกัน แล้วก็เวลาหวีผมให้ลูกนะลูกจะร้องไห้เนาะ แนะนำ Leave-In Conditioner นะคะ ตัวนี้ของ Let's Be Curly นะจ๊ะ มีขนาด 250 ml กับขนาด 100 ml นะจ๊ะ สนใจก็กดในตะกร้าได้เลยจ้า